อะไรเนี่ย ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มโอ้แมวแมวไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวค่ะลูกอ่ะ กลัวเลยเนาะ ไม่หล่อเนาะนะโอ้โหกัด ออกแรงกัดตัวสั่นเลย จับใจ จับใจ
ไง
อ่าหนูออกแรงกัด หมาน้อยยิ้ม ตลกอ่ะลูกอ่ะฮะ เออตลกอะไรไง ตลกมันทำไง ไหนตุ๊กจี้ทำไงลูกทำยังไง ทำสิหนูทำสิทำไงลูก บ้อง บ้องว่าล่ะ จับใจ เดี๋ยวลูก